สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้อยู่กับการ test เกมกับ iQOO Z8 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ Z นะครับ หรือว่าซีรีส์ Z นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์สุดท้ายนะครับของ iQOO นะครับ ก็จะเรียงลำดับนะครับจากnumber นะครับ พวก iQOO 11 iQOO 12 นะครับ แล้วก็รองด้วย iQOO Neo นะครับ iQOO Neo 9 Neo 8 อะไรพวกนี้นะ แล้วก็ตามด้วย iQOO Z8 Z8X นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นซีรีส์สุดท้ายเลยนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ย ผมบอกเลยว่าชนกับราคาหมื่นต้นๆหมื่นกลางๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาเล่าสเปคให้ฟังกันสักนิดนึงนะครับ ใช้หน้าจอ 6.64 นิ้วเป็นหน้าจอ IPS LCD มี refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ตัวนี้ความละเอียดนะครับเป็น Full HD Plus CPU นะครับใช้เป็น MediaTek Dimensity 8204 นาโนเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่า CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU ที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับ เล่นเกมในระดับกลางไปทางสูงได้เลยนะครับ CPU ตัวนี้นะ GPU นะครับเป็น Mali G610 MC6 ตัวนี้นะครับแรมเป็นแบบ LPDDR5 แล้วก็ ROM เนี่ยเป็นแบบ UFS 3.1 นะครับ UFS 3.1 เนี่ยดีเลยนะครับ ก็แรงรองจาก 4.0 นะครับ ตัวนี้ได้ ROM ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ กับ rate ราคาประมาณนี้นะ ผมยังไม่ได้บอกราคานะครับ ราคาตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย คือผมได้มาแบบถูกมากๆนะครับ ผมซื้อมาจาก AliExpress นะครับ ก็ได้ราคา 6,300 กว่าบาทนะครับ สามารถไปดูได้ในคลิปแกะกล่องนะ ผมทำคลิปไปให้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครซื้อตอนนี้เนี่ย ราคาที่จะได้นะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณแบบ 7,200 อาจจะแบบต่ำกว่า 7,000 นะครับ ก็ลองไปกดโค้ดส่วนลดกันดูนะครับโอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจับเวลาแล้วนะครับลืมบอกไปนะว่าเราจะ test แบตด้วยนะครับ เริ่มที่ 100% เลยนะครับนี่ แล้วก็เกมแรกนะครับ ผมขอ ROV สัก 2-3 ตานะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ ROV สัก 2-3 ตานะยังไม่ได้โหลดเลยนะครับยังไม่ได้โหลด skin นะครับ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะครับ Setting นะครับ สามารถ Setting ได้แบบอย่างนี้เลยนะครับ คือปรับสุดนะครับ เต็มที่ Soft Light ก็มีนะครับ ประมาณนี้นะ ปรับสุดเล่นได้เลยนะครับ เกม ROV นะ โอเคครับ ตอนนี้อัดหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคครับ นี่ผมเล่นเป็นตัวนี้นะครับ แก๊กเลย คือแบบทำไมแบบเอาเดินผิดเลนนะครับ ทำไมแบบตำแหน่ง sup ต้องว่างตลอดเลยนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ไม่ค่อยมีคนอยากเล่น sup กันหรอ เดี๋ยวผมขอ setting กล้องก่อนนะครับผม โอเค อย่างนี้น่าจะโฟกัสแล้วนะครับ ก็ในกล้องเนี่ยผมอัดเป็น 4K 30 เฟรมนะครับ แล้วก็ เฟรมในจออัดหน้าจอเนี่ยเป็น 60 เฟรมนะครับ เพราะว่าเกมรันได้ที่ 60 นะ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นในกล้องมันอาจจะดูแบบหายไปแบบ 30 เฟรมอย่างนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันไว้นะครับว่าอัดได้แค่ 30 เฟรมนะครับ ถ้าใครอยากเห็นแบบอัดแบบ 4K 120 เฟรมเนี่ย ก็สามารถกด Subscribe กันไว้ได้เลยนะครับ อาจจะมี อัดได้ตอนสักแสน sub นะครับ ตอนนั้นนะ ก็ถ้าใครอยากติดตามโปรเนี่ย ก็สามารถติดตามได้ที่เพจนี้เลย โอเค ตอนนี้เรียบร้อยหมดแล้ว โอ้ โอ้ ตัน โอเค เฮ้ย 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 รอดนะเนี่ย เกือบโดนสอยซะแล้ว นี่ครับ กลับบ้านดีกว่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่อันนี้มี skin ด้วยนะครับ ซื้อไว้ตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวผมเช็คบนหน้าจอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ย เมื่อกี้มือไม่ว่างนะ 36 นะครับ บนหน้าจอ 32.9 นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยแอปตัว Bus FPS นะครับ อุณหภูมิบางอันนะมันอาจจะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ค้างหรือว่าบั๊กได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามันไม่วิ่งเนี่ย ก็แปลว่ามันบั๊กนะครับ ดูดิ 58 เฟรม 60 เฟรม นิ่งๆนะครับ คือแบบมันแกว่งแบบแค่ 58 59 60 61 เนี่ย คืออันนี้มันปกตินะครับ นี่ไง นี่ไง เอา เอา ไปแล้วครับผม ปึ๊บ อุ้ย จะตาย
กำลังไป
มาครับ ดันยาวนะจังหวะนี้ เฮ้ย มาเยอะ มาเยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอ้า รอดเฉย แพนด้ารอดเฉยเลย
An enemy has been defeated.
เนี่ยครับ ตอนบวกตอนอะไรเนี่ย คือเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ ตีไป เรียบร้อย
กลับไปกันบ้านก่อน
เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ คือใครจะเล่นแบบยาวๆเนี่ยเล่นได้เลยนะ โอ้ย ปึ๊บ อ้าว ไม่มีใครมาเลย มาแล้ว นี่ไง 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 มาดิ อุ้ย ไปไหนล่ะ นี่ไง นี่ไง หมด เป็นไงล่ะทุกคน
ระวัง Dark Slayer ให้ รวมตัว
Onslaught.
รวมตัว
มาปึ๊บ โอ้ยโดด โอ้ยโอ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Onslaught.
รวมตัว
ไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหว อุ้ยตัวนี้ไงวะ โอ้ ตายอ้าว เพื่อนหาย มาดิ
Bloodbath.
นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยกล้องผมก็ ไปแล้วนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
Bloodbath.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Dominating. An ally has been defeated. Enemy double kill.
この銃の桜色、綺麗でしょ？
Dragon has been defeated.
特注なんだから。
Slayer has been defeated.
祭り、桜花祭へようこそ。祭りはまだまだこれからよ。
An ally has been defeated. You have been defeated. An ally has been defeated.
祭りはまだまだこれからよ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。
Your team has destroyed a tower.
桜が舞い散る中、
Enemy
お
ขอโทษด้วย
ultimate.
花見ができたら素敵ね。
Enemy double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been Enemy bloodbath. An ally has been defeated.
祭 りはまだまだこれからよ。
Now we wait. Fall into my
行くわよ。
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
桜花祭へようこそ。
You have been defeated. An ally has been defeated.
Holy Dragon has been defeated.
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
An enemy has been defeated.
お父様ってば、どうして引きこもりの山狐たちなんかに気を配っているのかしら。祭りはまだまだこれからよ。祭りの桜の洗礼を受けなさい。
Enemy triple kill. You have been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Shut down.
ถอย ได้เลย
An ally has been defeated.
祭りはまだまだこれからよ。
Executed.
茶とアニメ、どうぞよろしく。桜が舞い散る中、お花見ができたら素敵ね。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have been
โอเคครับ หลังจากที่ test ROV เสร็จไปแล้วนะครับ 2 ตานะ ก็เล่นได้ดีเลยนะครับ FPS เนี่ยไม่ร่วงไม่ drop เลยนะครับ มาดูในแอปกันนะ นี่เล่นไป 42 นาทีนะครับ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็นิ่ง ๆ เลยนะครับ ดูดิ 60 เฟรมนะครับ เนี่ยคือแบบตรงกราฟแบบตรงมากๆนะครับ แล้วก็ตรงที่มันตกไปเนี่ยก็คือตอนที่เราเลือกตัวละครอยู่หรือว่าอยู่หน้าล็อบบี้นะครับ มันก็จะลด FPS ลงนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ 60 เฟรมนิ่ง ๆ เลยนะสำหรับเกม ROV นะครับ